สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับรถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้โฉมปัจจุบันนะครับ สี่สิบ เอส พี เติม บี ยี่สิบ ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็เติมดีเซล บี เจ็ด ธรรมดาดีกว่า รถใช้งาน เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ แท้ๆเดิมๆนะครับ รถปี หกสี่ นะครับ ไม่มีการแกะใดๆนะครับนะครับท่อนคลัตช์เดิม หัวน็อตไม่มีขันนะครับ กาวเดิม มาร์กโรงงานนะครับ ตามท่อตามอะไรพวกนี้ ยังอยู่ครบนะครับ แป๊บไฮดรอลิกแป๊บเดิม สีคานใบดันเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ยางเดิมติดรถนะครับ ยางก็ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โอตานินะครับ ติดรถใหม่มาเลย ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมมาร์กโรงงานครบนะครับ สีล้อหลังยังไม่เคยแกะนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิดกาวเดิมไม่มีรอยขันน็อตนะครับ ด้านนี้ซีลก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รถเป็นรถไล่นะครับ ไม่ได้ลงนาน้ำไอ้พวกนี้จะไม่เป็นไม่เป็นสนิมนะครับ สีเดิมนะครับ ดูง่ายนะครับ รถไม่มีการแกะนะครับ กระทงกระทะเดิมๆเงาๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิม สติกเกอร์ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ สติกเกอร์ก็ยังสีสวยสดใสอยู่นะครับ ก็จะมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีอะไร คือจะให้ทางร้านเก็บให้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจองนะครับ คนนี้ก็เดิมๆทั้งหมดนะครับ รถสวยนะครับ ใช้งานน้อย ดูไดสตาร์ทนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สีล้อหน้านะครับ ไม่เคยแกะนะครับ มาร์กโรงงานนะครับ คันส่งหน้าเดิมนะครับ คานใบดันด้านล่าง รอยถลอกก็ถือว่าน้อยนะครับ อืม สีเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ดูปั๊มน้ำนะครับ ยังไม่มีการแกะนะครับ หัวฉีดยังไม่มีการปรับไขนะครับ ฝา ไม่เคยเปิดนะครับ ไม่มีรอยขยับน็อต ก็คือง่ายๆคือเครื่องเนี่ยไม่มีการยุ่งไม่มีการแบบมาอะไรเลยนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องไม่มีไอ เสียงเครื่องปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีฟองอากาศ ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถก็ยังใช้งานน้อยอยู่นะครับ เจ็ดร้อยชั่วโมง รถสองปี พวกมาร์กโรงงานนะครับ ตามไอ้พวกแผงหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ท่อไอเสียก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ สวยทั้งภายนอกและภายใน ลองขับดูนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติ ระบบเกียร์นะครับ shuttle หน้าแปดหลังแปดนะครับทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายเวลาวิ่งอะไรเร็วก็ปกตินะครับไม่มีอะไรรถไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ รถเนี่ยถือว่าสภาพดีเลยนะครับใช้งานไม่เยอะ คันนี้ถ้า ที่ทางร้านจะทำให้นะครับมันจะมีบูชสลักคานใบดันนะฮะด้านล่าง มันเอ่อมันมันมันหลวมมันคอนนะครับจะมีมันโยกได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวที่ร้านจัดการแก้ไขให้ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองให้ใหม่นะครับ ลูกค้าก็ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับเรื่องของการ service รถไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆนะครับคันนี้ มีอุปกรณ์สองชิ้นมีใบดันแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับเปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ใกล้ๆโทรคุยกันนะครับไม่ไม่ไกลมากส่งให้ฟรีนะครับสนใจโทรมาได้เลยครับตามเบอร์